ครับ สวัสดีนะครับ อยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งครับ แตรเบะเลยเนาะ เบะออเลยแตร เอา ต้อมเอ๋ยใจเย็นมาได้ไงครับ เอาอะไรมาส่งนี่ โอ้ ผมอยู่ไกลครับ ไม่ได้ไปใกล้เลย อยู่ห่างมาจากนี่ครับ ได้งานในโรงงานอีก แม่ไม่ธรรมดานะ ต้อมใจเย็นเลย ดันนะ เดี๋ยวบอกน้องอ่ะ วิ่งทรายนะครับ ถ้าได้วิ่งข้างในนี้ก็น่าจะได้วิ่งตลอดนะ เพราะเขาเอาทรายไม่ อันนี้ครับ เอาทรายตลอด เทแล้วครับ แน่ ได้งานทรายด้วยครับ ต้อมเอ๋ยใจเย็นมานะ <laughs>
เออไรแท้
เอาพาเด็กมาด้วยบอก
ฮะเด็กน้อยเด็กจำโคร
ไหนเด็ก <laughs>
เมาหลับเมาหลับ มีรถอ่ะไอเนี่ยบอกแกถ้าเอาอย่างเงี้ยมันเป็นแต่เหมาเที่ยวใช่ไหมเหมาเที่ยว3,000ครับครับไม่เป็นไรครับ
โอ้
ครับ วันนี้ว่าง
มาเอาเป็นเที่ยวใช่ไหม
ครับครับฮะ
บอกแกวะบอกแกเลย
บอกว่า
บอกว่า
บอกแล้วอธิบายบอกแกแล้ว
อืม
ว่าอันนี้มันเป็นเหมาเที่ยว3,000มันก็จะได้ทรายประมาณนี้แหละเพราะว่าค่าทรายมันถูกก็ไม่หลักค่ารถผมก็ไม่ได้เอาอยู่แต่ถ้าให้ ไปเอาอยากได้ตามบินตามน้ำหนักเลยก็ไปเอาทรายอยู่ภาชีใช่ไหม ผมเอาแต่ค่ารถ1,000
อืม
ก็จ่ายค่าทรายก็จ่ายตามบินอะราคาทราย300ประมาณ360ตัน
เนาะ
อย่างนั้นก็ได้มันเยอะไปทั้งสองฝั่งไงแต่ถ้ามาเที่ยวอย่างนี้มันก็ไม่ได้น้อยนะ
มันเยอะอยู่นี่แค่6
เยอะ
คิวยังไม่ใช่ป่ะ โอ้6 คิวได้ขนาดนี้ร้านได้ขนาดนี้บ่
อีร้าน3,000ได้3ตันมั้ง
<laughs>
ตันละ3ตามร้านตันละ300 400อ่ะตันละ450
แกเอาเยอะอยู่เดี๋ยวก็แกโทรหาเรื่อยๆเลย
นั่นแหละเพราะว่าถ้าเอาอย่างเงี้ยมันเหมาเที่ยวตรงนี้มันมาผมซื้อทราย2,500มานะ
บ่
ถ้าก็ทราย2,500เนี่ยให้เนี่ย
เอาค่ารถกี่บาท
ไหน
เอาค่ารถกี่บาท
500ไม่เกี่ยวตรงนี้มานี่
อืม
ก็ตีเหมาไปเที่ยว3,000ไง เออเดินอยู่ช่วงล่างหายหมดแล้ว
อ๋อคิดดูเมื่อกี้เดินไปนู่นนะนี่เดินมานี่อีกเนี่ย ไปลากรถปูนเนี่ยนะเธอเร่อเลย
เออรถปูนก็จบ
ไป ทำงาน
ฮะ
ไปวิ่งดินบ่
เออ วิ่งงานเหมารถมันเยอะวันนี้รวมกันทั้งหมดทุกทีมด้วย
บ่
วิ่งงานเหมาเก็บงานเหมา
เดี๋ยวได้มาเทอีกทรายอ่ะ ฮะ วิ่งงานทรายครับ ผมก็ เมื่อกี้อยู่ที่จัดผนังกำแพงนะ เดินมานี่อีกแล้วโอ้ วันหนึ่งนี่หัวหมุนหมดครับ เดินครับเดิน โชว์ช่วงล่าง แอดอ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 อดแอดออดแอดแล้วครับ อ๋อรถปูนก็ติดอีกเอา ลากถอยหลัง ไปทางโน้นก็ได้ ลากขึ้นก่อนแล้วให้แกถอยไปทางโน้นอ่ะ ว่า ดึงขึ้นก่อนก็ได้ พี่ดึงขึ้นก่อน ดึงขึ้นก่อนเลย ฮะ6 คิว ฮะ ร้อนปีเลยบักก้อยบักซอย6 คิวครับน้ำหนักเยอะเกิน ฝุ่นก็เข้าโอ้ตายเลยงี้ อะไรวะ <laughs> ที่เทก็แคบรถก็จมเอา เครนก็ใช้ไม่ได้ครับเทไม่ได้ติดข้างบนครับเหล็กข้างบน ปื๊ดจมหนักเลย ครับไปเจอกันใหม่กันแล้วกันนะครับ